กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬากระโดดค้ำถ่อในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ โดยเมื่อนักกีฬาของเจ้าภาพอย่างอองโตนิโอ อามิราติ พยายามที่จะสร้างสถิติใหม่เพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเกือบจะทำได้สำเร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าจังหวะสุดท้ายน้องชายของเขาเนี่ยไม่ไปเกี่ยวเอาคานจนกระทั่งตกลงมาเนี่ยนะคะทำให้เจ้าตัวนั้นพลาดโอกาสในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดาย แต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณอองโตนิโอเนี่ยดังไปแล้วนะคะทั่วโลกโซเชียลเพราะว่ามีสาวๆเข้าไปติดตาม instragram ของเขาเพิ่มเติมมากกว่า 100,000 คนแล้วค่ะ โดยเหตุการณ์นี้อองโตนิโอ อัมมิราติ นักกีฬาหนุ่มวัย 21 ปี ต้องกระโดดให้ผ่านความสูง 5 เมตร 70 เซนติเมตร ในการกระโดดครั้งสุดท้ายของรอบคัดเลือก เพื่อที่จะคว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเจ้าตัวก็เกือบทำสำเร็จ เมื่อสามารถลอยตัวผ่านข้ามคานไปแล้ว แต่ช่วงจังหวะลง น้องชายของเขาดันไปเกี่ยวกับไม้คานทำให้มันหล่นลงมา ไม่สามารถทำสถิติได้สำเร็จ งานนี้ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ของสื่อทั่วโลก รวมถึงในโลกออนไลน์ ก็กลายเป็นที่สนใจ ถึงขั้นที่มีคนไปกดติดตาม instragram ของเขามากกว่าเดิมถึง 100,000 คนเข้าไปแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ในโลกออนไลน์ก็เป็นไปในทิศทางที่เฮฮา อย่างเช่น นายชนะเรื่องนั้นแน่นอน แต่กับการแข่งขันนายแพ้ หรือบางคนก็บอกว่าพระเจ้ามันใหญ่มาก และบางคนก็บอกว่างานนี้ผู้บรรยายทำอะไรไม่ถูกเลย พวกเขาไม่รู้ว่าจะอธิบายการตกรอบของนายครั้งนี้อย่างไรนั่นเองค่ะ